สวัสดีครับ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 กับลมาค้าสวัสดีครับอ่ะเอ้ยย่างกันมั้ยเนเดี๋ยวหุ่ยตัวแข็งมากเวอร์อันนี้น้องไอ้ยินด้าหรือเปล่าไหนนี่เหรอเออนี่ยังอยู่ข้างใช่หรือเปล่านี่ใม่น้องไอ้ยิ่อยู่นี่น้องไอ้ยิ่งเนด้าอยู่นี่เนาะใช่ครับ ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานกับทางอายินโมโตนะครับผมตอนนี้ก็มีฟู้์ต่างๆด้วยนะครับมีทำยำ DIY ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการถ่ายรูปกับน้องอาีิแพนด้าโฟล์บูแล้วก็มีแบบมีให้เล่นแบบฟิลโบลิ่งแล้วก็ได้ตุ๊กตาน้องอายิแพนด้ากลับไปด้วยกมีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำครับวันนี้แต่ยำ DIY เจ๋งนะแบบเพราะว่าแต่ละคนยินยำใส่เครื่องไม่เหมือนกันรสอะไรเงี้ยมีให้เลือกหลายแบบมีเครื่องนู่นเครื่องนี้ใครไม่กินอะไรก็ไม่ต้องใส่เลยใครอยากชอบอะไรก็ใส่เยอะสะดวกอันนี้ต แซ่บเหมือนกันนัวแซ่บนัวกล่อมอูมามิอย่างอย่างวันนี้เตรียมเก็บทุกกิจกรรมเลยไหมทุกคนกิจกรรมเดี๋ยววันนี้ก็แบบเราเดี๋ยวอาจจะมีไปเดินดูมีไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็หลังๆวันนี้เดี๋ยวจะมามีทำทำยำกันด้วยครับใช่ทำยำแจกแฟนๆแค่แฟนกินเพราะเชี่ยวทุกคนต้องแบบชอบความชอบกินอะไรแซ่บๆแน่นอนดูจากทรงแล้ว คือแบบทรงทรงเป็นยังไงทรงปากเวลาแซวเราอ่ะเขาเขาดูแซ่บเขาเลยคิดว่าต้องเดี๋ยวจะเอารถให้แซ่บเลยครับเออเราเองก็กำลังเตีฝีมือในการทำอาหารอยู่แล้วประมาณหนึ่งแต่เรามีตัวช่วยดีไงใช่ครับผมคือใส่แค่หนึ่งัวช่วยก็ดีเลยถ้าพูดถึงความมัวพวกคุณแบบท่ามวดในวงการนี้แค่ไหนจริงจริงจริงอ่ะทำอาหารจริงคนละรถกันเลยเพราาะว่ก็เลยเอาจริงไม่เคยทำหันด้วยกันเพราะว่ากินกันคนละรถสุดๆใช่ นี่จะต้องต่างคนต่างกินคิดว่าดูแลจะเป็นการอะไรไหมอะไรนะครับไม่แต่ว่าเราทำเราคิดว่าที่ทำทำด้วยกันเราต้องหาค่ากลางรสชาติกลางๆบวกกันหารสองอันนี้ก็เราจัดเกินนี่ก็เราแบบเหมือนแต่แน่นอนคืออร่อยชัวร์ใช่ใช่เพราะว่าเราใช้อยิโนมโตใช่เป็นรสชาติบวกกันหารสองจะรสชาติแบบคนธรรมดากินคนนี้ก็จัดเกินนี่ก็แบบอ่อนเกินเลยใช่ครับเอางั้นทีวันนี้มาหาตรงกลางระหว่างกันเนาะครับ อ๋คด้วงั้นฝากงานวันนี้น่อยเพราะว่าเดี๋ยวมีถึงที่เลยด้วยครับผมก็ฝากงานด้วยนะครับผมกับ i อ i ีโน i l l เ g e นะครับผมก็ตรงนี้ก็มีพื้นที่ให้เราเนี่ยทำกิจกรรมนะครับผมก็หลักๆก็มีตู้ทำยา DIY นะครับผมก็ใครที่แบบอยามาเดินสยามอยางเงี้ยเดินแล้วก็แบบาเล่นเ็ๆได้ครับผมแล้วก็มีการถ่ายรูปแบบแล้วของของรางวัลจากน้องอายิแพนด้าด้วยครับมีอีกหลายอย่างแล้วก็ฝากดูเออใช่ถ่ายรากายมืกันด้วยชูรักชูรสนะครับไอโนโมโตนะครับพวกเราก็ไปออก ไปออรายกรทาแบบภาเลื่อนซีนะครับมาทําเมนูแบบเมนูสุดลับของเขาใช่ก็มีห้ามีมีห้ามให้กิ่ใช่ก็แบบมีแขกเชิญแบบที่แบบทีซีกันหลายๆคนเลยที่ที่มาก็แต่ละคนก็ทำเมนูที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเผื่อใครดูแล้วได้ความสุขได้ได้เมนูไปแบบไปอะเดเป็นของตัวเองด้วยเลยใช่ก็เพราะแต่เมนูก็ไม่ได้ทํายากเลยครับผมแค่แบบมีขั้นตอนตามกันให้ทําตามได้เลยครับถอดรวนด้วยขั้นตอนในรายการเมนของเมนูของคนไหน ยา,ายากมากเลยแกะสูตรยากมากเลยแก่สูตรยากเหรอของ <c oughs> จีนึกว่าเรื่องเก่งอินปะไม่เรื่องทำยำเรื่องอะไรเงี้ยยาก,กอ,อะแบบเนี้เพราะมันเป็นการแบบแต่ละรสมันไม่เหมือนกันแต่ละคนแบบไม่คือจรนงม่เหมือนกันอาหารที่ว่าอาหารทุกอย่างอะแต่ละรสคือทุกคนอะจะกินรสแบบไม่เหมือนกันความ <c oughs> เอออะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีความแบบอูมามิแหละที่มันทําให้เป็นตัวเชื่อมให้ให้ใหรสของทุกคนมันเจอกันได้บางคนชอบแบบติดแบบโดดไปทางนี้ทางนู้นอะไรเงี้ยเนาอแต่อันนี้มันจะเป็นรสที่กรมกรมอะไรเงี้ยใช่ ก็ฝากอายิโมโตะด้วยครับผมจะได้อาหารทุกจานจะได้อร่อยกลมกล่อมครับคอนเสิร์ตครับโซลแล้วครับโซาแล้วครับผมใช่ก็เราจะทำน้ำยำแจกครับไม่ใช่คนเราจะแซ่บมากอย่างี้หรอใช่ก็เป็นนี่แหละครับปลายเดือนนี้เดี๋ยวเจอกันใครมีบัตรแล้วเจอกันส่วนใครที่ยังไม่มีแล้วยังอยากซื้อก็สามารถซื้อแบบไลฟ์สตรีมมิ่งได้อยู่ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นแบบช่วงซ้อมแล้วก็ช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรช่วงไหนช่วงกลังจะเริ่มซ้อมอ่ะเออกลังจะเริ่มซ้อมใชเพราะว่าแต่ละคนแบบเอาจริงๆคนมันภารกิจแบบภารกิจแน่นนิดนึงใช่ก็เนี่ยเดี๋ยวต้องหาเวลาซ้อมที่ตรงกันมามาเจอกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเอายังตอนที่แบบว่าตอนที่วันกดบัตรกับทุ่มยันแค่ไหนอ่ะจริงแล้วกเราอวันกดบัตรก็จริงผมตื่นสายรู้แต่ว่าออฟมาตื่นมาออฟตื่นมาขายของแต่เช้าเลยแบบว่าพอตื่นมาก็เหมือนแบบ เขาก็เหลือไม่กี่ที่แล้วเพราะวันนั้นเป็นวันเกิดงานวันเกิดนิวดนรุกัดออมนะงานวันเกิดนิววันนั้นเป็นวันเกิดนิวใช่แล้วใช่เขากดปากกันวันนั้นใช่แล้วที่จริงๆนึกว่าเราเราไม่ได้ลุ้นแต่ลุ้นแทนคนอื่นมากกว่าเพราะแบบเขาจะแบบกดปากกันได้ไหมใช่ครับผมตอนนี้ก็เลยโล่งใจเลยโล่งใจแล้วก็ดีก็รอเจอวันรอเจอวันจริงเลยใช่ตอนนี้เคลียร์คิวสำหรับซ้อมแล้วเคลียร์แล้วใครเคลียร์ยา ไอ้เขาพูดเองดีกว่าบอกกันแล้ววอกกันแหละแต่ละคนแต่ละคนก็จะมีบอกันใช่ไหมว่าบอกกันภารกิจส่วนตัวภารกิจแบบเออเดี๋ยวไปนู่นไปนี่แต่ละคนจะมีงานที่แบบคนละรูปแบบอะไรใใชช่่บางงานมันก็เป็นงานที่เขาเรียกว่ามันแบบต้องไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยติดภารกิจติดภารกิจบางงานก็เราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับไอ้แฟนๆมันหลอกถามเรื่องโทรไวไหมไม่ใช่แฟนๆครับพี่ๆนักข่าวไม่ชอบหลอกถามยังไว้หมดแล้ว ไอคุยกันหมดแล้วครับผมโคก็มีรูปแบบไว้หมดแล้วครับใช่ครับจะมีหลุดสักนิดสักหน่อยไหมก็ไม่งานวัดอะครับไม่แต่คิดว่าน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ไม่เน้นความแบบจอยเป็นพิเศษคือแบบหมายถึงว่าทุกคนมาสนุกกันอะไรเงี้ยหมายถึงเพราะฉะนั้นเพลงส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเพลงค่อนข้างแบบเจ้าพึ่มพึ่มนิดนึงโอ้เจ้าพึ่มหน่อยกันเดียวยังไหวอยู่รึใช่ครับยังไหวอยูเอ่อไหวสิครับก็ถึงเปิดแค่วันเดียวไงครับจริงๆต้องเปิดสองรอบแต่ว่าเปิดรอบเดียวครอบครับผม แซลเล่นแซลเล่นทุกคนฟิตอยู่ครับฟิตคนเลยใช่โอ้ดเดี๋ยวนี้ออฟเขาแบบออฟเขาเข้าฟิตเนสเขาเขาหุ่นดีครช่วงนี้ผมยี่สิไม่ค่อยได้เข้าเลยช่วงนี้ทำงานอุ้ยะกี้แต่ตัวก็แข็งมันจะแข็งนเวอรเวอรแค่วิดพื้น้วยังไงช่วงนี้แบชค่บอันนี้ไม่ไม่ม่ไมอไม่ม่่ไม่มไม่ไมมเไม่ไมม่ไมรไม่ไม่ม่อมแบบม่ไ่ม่ไมม่ไม่อมไมมมม ถึงใส่เสื้อมันก็ต้องหนามก็ต้องเห็นนิดนึงอ่ะอย่างนิวทุกคนเพราว่าตอนออกความเห็นเนี่ยคุณนี่เห็นตีเห็นงานไปด้วยทั้งหมดคือนิวอะคือนิวเป็นคนที่แบบไม่ไม่ชอบขาดคนอื่นแต่ว่าจะเป็นคนชอบแบบเฮ้ยไอเดียนี้เจ๋งว่ะแล้วก็เคยเอาไอเดียนี้ไปผูกกับไอเดียนี้แบบเฮ้ยลองทำแบบนี้ให้มันเป็นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบอย่างแบบตอนวีทีอาร์อะไรเงี้ยเราก็แบบมองว่าเฮ้ยคนนึงก็มีนี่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 มาแล้วบอกเฮ้ยเอาพวกเนี้ยมารวมกันแล้วอันเนี้ย เป็นอันนี้มันมันอไอเดียนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งเพือเอามารวมกันไหมเพราะว่พาพอดีเหมือนเราสามสามสามบ้านนี้ใช่ไหมครับม <c oughs> ีเป็นสีเขียวแดงแล้วก็ฟ้าพอดีเลส <c oughs> เป็นเป็นเรสกินบูพอดีครับมันคือเหมือนแบบเป็นที่มาของแบบพวกแม่สีทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีมันเป็นการแบบสารตั้งต้นที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันรวมกันแล้วมันเป็นไปได้ใช่ไหมเป็นไปได้คนก็ ใช่ก็คือมาจริงๆบอกว่าเป็นคนที่แบบไอเดียไม่ค่อยแบบแปลกมากแต่ว่าเป็นการที่แบบว่ารวบรวมมาแล้วเฮ้ยอันนี้มันประกอบกับอันนี้ได้อะไรเงี้ยคือมันจะเป็นแบบฟังก์ชันนั้นมากกว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ทันดูขาดคนนี้เลยเพราะเขาบอกว่าคนที่พุ่งค่าอันนี้คือใครใครบอกของคุณคุณออมใช่ไหมเออว่าเรื่องทางสุณจิ๊ตเขาก็บอกว่าคนที่พุ่งค่าก็คือมีคุณเอคุณออมแล้วก็คริสต์มาสที่เหลืออีกสาม คือแต่คนละฟังก์ชันกันอย่างการเสริมอย่างการก็จะใส่เวาจเชี่ยวชาญเสื้อผ้าเขาจะเชี่ยวชาญคอสตูมเขาจะเป็นใช่เขาก็จะเหมือนแบบการขอเป็นคนออกขอเห็นเรื่องคอสตูมอันนี้เรื่องกันีกันยอมไม่ได้เรื่องนี้ฟังก์ชันออฟก็จะเป็นเหมือนแบบว่าอันนี้อันนี้ดูไม่ได้เขาจะตัดให้ได้เลยคนนู้นทุกคนแบบไม่กล้าตัดเขาจะเป็นคนตัดให้ก่อนเลยอะไรเงี้ยอันนี้เขาจะฟังก์ชันออฟอันนี้ก็ก็จินตนาการเยอะครับจินตนาการเยอะใช่แล้นไงมันมันมี ไม่คือเราก็ชอบเหมือนเราเป็นคนสายใช้ชีวิตในหัวเยอะอยู่แล้วไงเราก็จะชอบเสนอนน่นเสนอนี่อะไรขึ้นมา่างเราก็จะแบบอ่นนี้เอาไม่เอานี่ก็จะคือต่างคนก็จะต่างช่วยแบบเสริมในในหน้าที่ของตัวเองไป แต่เขาเลือกเขาเลือกมาแล้วระดับหนึ่งในหัวไม่ใช่แต่เว่าครั้งนี้อาจจะเสนอไม่เท่าครั้งอื่นเพราะเต้รู้สึกว่าพอมีหลายคู่อ่ะเราก็จะรู้สึกว่าอ่ากิงใจนตัวเงคือถ้าสมมติแบบเออเป็นกิงใจนตัวเงถ้าทำแนวคู่เราเลยเราก็จะเต็มที่ไงแต่ถ้าสมมติแบบพอมีหลายคู่อ่ะมันไม่ใช่ทุกคู่ที่จะทําในแบบที่เราอยากทำเราก็จะครั้งนี้เต้รู้สึกว่าเต้เลยก็เลยแบบดรอปตัวเองไม่ไม่ได้เสนออะไรประหลาดมากหรือยากมากอย่แล้วอย่างว่าประหลาดเลยหรออย่างเมื่อกี้เราบอกว่าคุณให้น้องกันดูแลความสุขท ก็แมนแม็กอะครับแมนแม็กปูริโอซ่าอะไรเงี้ยแบบอยู่กลางทะเลทรายเออเอาอยู่ไหมเราว่าเราเอาอยู่เราอยู่เราอยู่ก็นี่เราถึงต้องฟิตหุ่นไงทำฟิตไม้แขวนหน่อยเพราะถ้าไม้แขวนมันมันล่ำมันใส่อะไรมันก็น่าจะน่าจะดีแล้วก็เตรียมเนาะอย่างแบใช่ครับครับผมใช่ปีนี้งานแสดงครับของของนิวก็ตอนนี้มีออนอ่ ออนแอร์อยู่ครับเป็นคลับไฟเดย์ครับเมื่อวานก็เพิ่งมีครับผมก็แต่ว่ามีแค่4ี่ีครับพวกอยู่อีก2สัปดาห์ครับผมก็ฝากด้วยครับครับก็เล่นกับพี่โฟสกอรลันก็แล้วก็ถ่ายด้วยกันยังไม่รู้เปิดกล้องเมื่อไหร่คือเรื่องหมาเห่าเครื่องบินครับออดอมเพราะว่าเพราะวรอี่เนี่ยรอรอสการเลท้าก่อนเนาะใชสการเลท้าก็ยังไม่เปิดกล้องครับถ้าคุณรอสการเลท้าคุณจะรองนะเราก็มีกันมากน่าจะอีกสองปีครับเพราะมาหาเครื่องบินอาจจะเป็นเราจะต้องปรับบทเป็นที่วัยกลางคนกู้ภัยวยกลางคน ตอั้นเนี๋ยไม่รู้แต่อาจจะไม่อาจจะเปิดก่อนก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ใก็สจวนก็กลายเป็นหมอกายภาพอ่ะใช่ก็จวนก็เป็นเพ์เซอร์ครับก็เปลี่ยนปรับบทนิดหน่อยเพราะว่าเลื่อนขั้นแล้วอายุมากขึ้นแล้วเป็นเพ์เซอร์แล้วนานแล้วแต่ว่าเห็นว่ากานาร์ตอนนี้คือาไปเยอะอยู่หรือเปล่าแต่่าเปล่าน้อเอางี้แต่ว่าอันนี้เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงอยู่ในช่วงที่ทีมงานพัฒนาบทกับทีมทีมหลังบ้านทางานกันหนักอยู่ พราะฉะนั้นพยังไม่ถึงคิวของพานักแสดงที่จะลงไปหนักอะไรเงี้ยเขามีไปเวิร์กช็อปมาเยอะเราเราก็ไม่ได้ยังยังไม่ได้เวิร์กช็อปเกี่ยวกับบทแต่เป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับสก,กิลสก,กิลความเป็นองค์ชายบางอย่างเช่มมเนขี่ม้งขี่ม้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องบทเนี้ยเรายังไม่เห็นแต่ว่าเชื่อว่าทีมพัฒนาบทเขากำลังตอนนี้กำลังเป็นช่วงที่เขาต้องแบบเต็มที่มากๆอะไรยเงี้ยเพราะว่ามันใกล้เปิดกล้องแล้วอะไรเงี้ยใช่ก็เดี๋ยวพอบทมาเมื่อไหร่พวกเราก็น่าจะต้องไปเวิร์กช็อปกันเลย Blue ใช่ใช oh, uh, oh, hey. ่ใช no, si ่เพราะว่าสกายให้โชคไปแล้วใช่สพูดได้ไปเ่ยเขาพูดเขารู้ันหมดเลยปะเขารู้ไปหมดประเทศแล้วเนอะใช่แล้วแล้วก็คือเขาไปถามสกายไงว่าหวยเวดนี้ออกอะไรสกายบอกรวยนะรวยก็ออกมาเลยรวยรวยน่าแต่ผมถือว่าเป็นการที่คนถูกหวยใกล้ตัวที่สุดที่เคยเจอจริงก็ใกล้สุดๆใช่ถึงจะแบบถึงจะแบบแบบ คือบางทีเตยไม่เคยเชื่อคือแบบเชื่อในที่เหมือนว่าเตเป็นคนไม่ค่อยเล่นเพราะเตยรู้สึกว่าตัวเองไม่ไม่ได้เชื่อว่าตัวเองเป็นคนดวงดีก็เลยไม่เคยซื้ออะไรพวกนี้เลยแม้แต่แว็บแรกอเนี่ยยังรู้สึกเลยว่าเห็นเขาซื้อผ่านแอปนี่หรือว่าแอปนั้นมาจ้างอีกทีนึงว้าฮ่าฮ่าฮ่าคิดมากคิดมากเออแล้วก็ถ้ามีสักหนึ่งก็ขอเก็บให้ตัวเองดีกว่าอะไรเดียอะไรอ่ะไปแบ่งกันเลยหรอหรือยังผมว่าผมว่าสองสี่ห้าสอง เพราะว่าเป็นเลขนี่ยินโตุตั้งแต่ปี2 4 5สอันนี้ง่ายยีนโตไม่ได้ตั้งเวลาอีกสามส่ะไอ้สามสามมสี่ห้าสามพอดีอะของม2สองสี่องสโอเคเลยโอเคเลยขอบคุณครั